สวัสดีจ้า มาเล่นกันนาเดียกันจ้า เล่นขายของขนม ขายของขายของ เล่นเฮือนน้อย เล่นเฮือนน้อยกันจ้า
แม่ปวดนอนน้
เออ ปิด เออ ติดเตาติดเตา ติดเตา อ่ะ ตั้งหม้อตั้งหม้อกระทะ
ำแม่ยังไม่
เออ ตั้ง
ใช้ชุบ
ตั้งหม้อกระทะ ใส่น้ำซุปใส่น้ำซุปอันนี้ตั้งหม้ออีกเฮ็ดน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปก๋วยเตี๋ยว เออ เติมน้ำเติมน้ำ อืมชิมเบิ่งแซ่บบ่ เด่นให้หน่อยพี่น้อง <laughs> แซ่บบ่ แซ่บป้อนน้องนะป้อนน้องนะ ฝึกเว้า ต้องว่าเขาต้องว่าอีสานกับเขา
น้ำน้ำเบอร์น้ำน้ำบึ้งมังเบา
เออเออ อืม
แม่น้ำยังเบา
เออ
แม่ยังเบานะ
เออ อืมอืมใส่ใส่น้ำซุป
ยังเบา
อืม
ยังเบา
เติมน้ำซุป
ยังเบานะยังเบานะ
อืม
เบายัง
แกงยังแกงไก่ป่ะ ใส่ปลาร้าบ่
เบายัง ยังเบานะ ยังเบา
อ่ะอ่ะอันนี้
ยัง
เออ
เบานะยังเบา
เออ เอาไปนิดนึง
เรา เบา
เออ
เขาอะ
เอาฝาปิดหม้อฝาหม้อปิด
เขากัด
ฝาหม้อปิดลูกฝาหม้อปิดเด้อ อืม โอเค <laughs> จะฝาหม้อปิดนะ อ้าวได้แล้วบ่ได้แล้วบ่เดี๋ยวเราก็มาใส่จาน จานหน่อย เปลี่ยนเพื่อนหน่อยกันได้ทีอ่ะ
กอกกอก
อืม เออ เปิด อ่ะ ใส่จาน
อืม
ใส่จาน ใส่จาน
อร่อย เยี่ยมมาก
แซ่บบ่ แซ่บบ่หึ แซ่บบ่หึ หึเดี๋ยว แซ่บไหม แซ่บ อืม อร่อยที่สุดเลย แซ่บหลาย อืม อืม
อร่อย
เยี่ยมมากมาก <laughs> เดี๋ยวนั่นมา เอาเอา เก็บอะไรสรุปเป็นหยังก๋วยเตี๋ยว อืมก๋วยเตี๋ยวอร่อยเส้นหยัง บะหมี่
มันมี
บะหมี่ บะหมี่หมูแดง
แม่ตุ้มคันเจียว
เออขายเตี๋ยวบะหมี่หมูแดงแซ่บๆเนาะ ขายเตี๋ยวบะหมี่หมูแดงแซ่บๆแซ่บหลาย อืม อ่ะ แซ่บ
มีวังนี้ตรงนะ
เออ จ้ะ แซ่บหลาย
กกก
อืม เอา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 
กก
เอาเกี๊ยวให้หน่อยเกี๊ยวน้ำ
ฮะ
เกี๊ยวน้ำถ้วยหนึ่งเด้อเออใส่ถ้วยหนึ่งมา เออไปป้อนน้องก่อน
ดี จังแก้ว
เออ ติดเตา
ดีจังแก้ว ดีเจ้า
เออ
ดีจังไหม
เออ วางไว้ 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 เอออ่ะป้อนเสร็จแล้วค่ะไปป้อนน้องก่อน อืม เป็นน้าหน่อยไปแล้ว ถ่ายไปเก็บให้
กินไม่ กินไม่ยัง
ลูกเบิงอ่ะย่ำใหญ่ขึ้น
ไม่หลอกยัง
<laughs> เออ
แก้ว
อืม
ดีแก้ว ดีน้ำ ยังดียังมาก
<laughs> อืม
น้ำเขาอะ เขาว่าลำถูก
เออ อืม
น้ำตกอึดอึด
น้ำตก น้ำตก
น้ำตกอึด
อืมอ่ะช้อนช้อนอ่ะช้อน ป้อน ตักป้อน เออ สำหรับคลิปนี้ไว้ที่นี่ก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้าเอาเสือก็เป็นใส่แล้วลูก
เอามา เอามา
อันตาอะไร
บี
มา
บีบี เอาบี
เออเออสำหรับคลิปนี้ไว้ที่นี่ก่อนนะคะดีค่ะ